เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
นินทาน้าเน็กและ ไอ โอ สองพัน คน อะไรวะกูก็งงดราม่าใหญ่ นึกว่าจบดันกลับกลายแตกสาขา หลังมะเดี่ยวให้ข้อคิดชาวกะลา กระแสเสียงตีกลับมาน้าเน็กตาย กูบอกแล้วแต่งกลอนแล้วไปฟังซะ เป๊ะเลยมึงเรื่องของพระผู้ชิดซ้าย รักเสรีพระไพรวัลย์ผู้กลับกลาย เป็นทิศใหม่สร้างรายได้เพื่อมารดา น้าเน็กบอกผมแพ้แล้วคุณชนะ นั่นละมือแรงปะทะทั้งซ้ายขวา ตีนจะตีนยำน้าเน็กมรณา กาละแมรีบวิ่งมาพาลงรู ตีกลับเร็วแท้อีแม่พวกตอแหล ไม้ปักเลนที่ว่าแย่กว่าพวกสู ยังมีหลักมีแก่นกลางยังน่าดู หากมาเดี่ยวไม่มาขู่คงบ้าตาม กูบอกแล้วว่าไพรวัลย์ใช่แพรหวาน กูตามพระในวันวานยามโดนหยาม ยามไม่ดังไปต่อตีพวกเลวทราม พวกร่างทรงพวกหน้างามช่องอีเวน ไม่ได้มาตามแห่หอนตอนดังแล้ว พระณพันธ์ทำฉายแววคนเริ่มเห็น เป็นเพื่อนแท้มาช่วยทิศผู้ใกล้เมน วงการบันเทิงเห็นเล่นเล่นแต่เผาจริง พระณพันธ์ท่านอยู่ที่วัดสะเกษ แต่มาไลฟ์ต่อสายเน็ตคนตามสิง เฝ้ารอพระมาเทศสอนมาติติง มาบัดนี้เหล่าชายหญิงได้ฟังธรรม เอาเรื่องราวของทิศใหม่มาสั่งสอน ทิศนั่งเศร้ารอรับพรชักไม่ขำ บรรยากาศที่มาคุโลกสีดำ ทิศไพวันผู้ชอกช้ำต้องการยา ธรรมโอสถรดลงกลางใจที่เจ็บ เหล่าชาวเน็ตก็ได้เสพคลายกังขา บทเรียนนี้ทิศไพรวันได้เบิกตา ว่ายามรุ่งคนล้อมหน้าตาม take care แต่เมื่อถึงวันที่คนเขาย่ำเหยียบ เพราะตัวเขาเอาเราเทียบเกิดกระแส ว่าตัวมึงต้องดีงามยามอ่อนแอ ว่าตัวมึงต้องหัดแก้ยามติชม เครียดสิมึงจากเป็นแมสกลายเป็นมวย พระณพันธ์วิ่งมาช่วยป้อนยาขม กินยาสถิตไพรวันผู้ตรอมตรม พระพุทธเจ้ามอบผ้าห่มป้องกันภัย โจรภัยราชภัยในสังสาร ทิศขับรถออกจากบ้านไปที่ไหน แต่ตื่นสายอาจไม่ทันเหยียบสุดใจ ถึงทางโค้งอ้าวฉิบหายมาเร็วเกิน เห็นคนโบกอยู่ข้างทางก็ขับผ่าน คนโบกรถรีบทำการก้อนหินเหิน ทิศจอดรถโกรธคนโบกรีบก้าวเดิน อยากมาฆ่าขับรถเพลินขว้างทำไม พอเห็นเลือดไหลนองเต็มพื้นถนน เห็นร่างเด็กนอนทุกทนหมดสงสัย ที่ขว้างหินเพื่อเรียกร้องความสนใจ ให้หยุดรถแล้วเข้าใกล้ช่วยเหลือกัน คนที่ปาด้วยก้อนหินมีเหตุผล ใช่แค่เกลียดนะหน้ามนคิดสร้างสรรค์ ทิดไพรวัลย์เริ่มปล่อยวางลดความดัน จากร้อนรุ่มมาหลายวันเริ่มผ่อนคลาย ส่วนไอ้พวกด่าคือด่าด่าจ๊อกจ๊อก ให้ปล่อยวางอย่าพุ่งหอกจนฉิบหาย ความระห่ำของไพรวัลย์อันตราย ตั้งสติเบรกให้ไวยามโกรธา เป็นชาวพุทธสุดวิเศษประเทศนี้ ในงานศพมีพิธีศาสนา พระมาโปรดญาติโยมนอนในศาลา ยามร้อนรุ่มในอุราพระปลุกใจ พระนภันก็แจ้งเกิดเต็มลูกสูบ สี่พศเป็นแก๊งกรุ๊ปจำได้ไหม ศึกไปสามเหลือแค่หนึ่งแกร่งเกินใคร กลายเป็นหลักปลอบโยนใจช่วยไล่มาร คลิปโปรดสัตว์มีประโยชน์หาดูเถิด การพูดจริงนั้นประเสริฐยามสื่อสาร พูดสิ่งที่มีประโยชน์ธรรมทาน ส่วนคนฟังด่าไอ้ห่านอย่าสนใจ เพราะความจริงมีสองรสทั้งหวานขม ขึ้นกับคนบ้างก็ชมนะโฉมฉาย บ้างก็ด่าบ้างก็เกลียดด่าว่าควาย แต่ความจริงผลสุดท้ายก็คือจริง กูยังตามแต่ตามแค่ตอนสาระ ส่วนช่วงกินอะไรวะช่วงแต่งหญิง กูไม่ดูนะไพรวัลย์กูก็ติง เปลี่ยนช่องหนีแล้วไปสิงไว้ทีวี แต่หากมีช่วงสาระก็มาแวะ เหมือนเพื่อนกันแค่แตะแตะไม่ได้หนี เห็นมานานเรื่องเวนี่ไปต่อตี เรื่องร่างทรงเรื่องผีผีต้องไพรวัลย์ พระในใจหายไปไหนกลับมาด่วน พระณพันวิ่งมาชวนมาปลอบขวัญ ขวัญเอ๋ยขวัญกลับมาเด้อรับรางวัล ใครเกลียดทิศก็ตามยันกันต่อไป อ้าวตายหากลอนตอนนี้ว่าจะแต่ง เรื่องหลักสี่เค้กโดนแบ่งเค้กหดหาย มาดามหลีอดแดกเค้กอายแสนอาย ตกกระป๋องต้องแพ้พ่ายพรรคเพื่อไทย เรื่องแพรหวานหรือไพรวัลย์จบดีกว่า คำหนุนใจดีหนักหนามาจากไหน ไดอาน่าส่งข้อความอย่าเสียใจ แก๊งนินทาประเทศไทยได้พบกัน กลายเป็นพี่กลายเป็นน้องสองสหาย กอดอบอุ่นสัมผัสกายแสนสุขสันต์ ส่วนน้าเน็กไม่น่าเลยแค่ข้ามวัน กลายเป็นศพคนมองผ่านทานไม่ลง จากที่แม่งนินทาโลกบอกสาระ โดนนินทาโดนปะทะเละเป็นผง เอาไงดีตอนต่อไปนั่งปลดปลง คนตามดูอาจเชิญส่งสนทนา แบบพี่หนุ่มเชิญพระเก่งพระสมปอง โหนกระแสพระเที่ยวท่องธรรมศึกษา พี่หนุ่มรักห่วงสมปองทุกเวลา ข่าวชาวบ้านเชิญพระมาขาประจำ นี่กูแนะนะนะเน็กหักเบื่อพระ อีสุจินยังว่างนะกูขอย้ำ เชิญแม่งเลยแล้วจะรู้เรื่องเวรกรรม ว่านรกที่ตกต่ำเป็นยังไง มันจะบอกให้น้าเน็กพิจารณา วนในอ่างภาวนาวินิจฉัย ผมคือผมเล็บคือเล็บนั่นปะไร นิพพานแน่เพราะคุณยายชื่อสุจินต์แก่ใกล้โลงยังด่าพระยกตนสูง อีหน้าเหี่ยวอีพลอยหุงอีใจหิน โน่นเลยมึงไปดราม่าเอาให้ฟิน นรกแตกอีสุจินก็โผล่มา สังฆราชแม่งก็ด่ามายามาก รอคนกล้ามากระชากหน้ากากหนา ทำนำหน้าว่าจังสั้นแดกหญ้าคา บัวแล้งน้ำกูขอท้าเข้าไปฟัง มึงจะซึ้งจะกราบตีนทิดไพวัลย์ที่สอนเก่งอยากเรียกท่านเหมือนพระถัง เจอสุจินมึงจะหนาวข่าวไม่ดัง รอเวลาแม่งตกต่างอย่างแน่นอน แทนที่มึงจะไปตามมารนรก อีแวนนี่สกปรกช่องโคตรหลอน มุสาวาทขายเครื่องรางนะบังออน เสือกด่าทิศมันแย้งย้อนนะคนไทย จบจบจบแยกย้ายกันได้แล้วหนอ ดราม่านี้จะไปต่อจบที่ไหน พระน่ารักโน่นท่านวอเทศโดนใจ ไปตามเลยอีผักไห่ไปตามฟัง กูไม่ฟังกูคนบาปรับทราบด้วย ท่านวอเองมีคนอวยบอกว่าขลัง แล้วแต่มึงเกลียดไพวันมึงชิงชัง โน่นท่านวอมึงไปนั่งกราบฝ่าตีน พระเป็นร้อยพระเป็นพันฟันให้ยับ ไหนๆแล้วใส่สนับใครผิดศีล มึงด่าเลยมึงเอาเลยด่าให้ชิน เก่งมากนักมึงใช้ลิ้นด่าเข้าไป ไอ้นักเทศโลกออนไลน์ไอ้ดอกเห็ด สอนปริญญาเสือกมาเทศมีที่ไหน สี่พันตัวกดดันนะนะปวดใจ น้าเน็กเลยขอตามใจสี่พันคน สอนหนังสือสังฆราชแล้วไอ้สัตว์ งูแล้วหนึ่งแม้แต่วัดก็ไม่สน แม้แต่บวชสักพรรษาก็ไม่ทน อีดอกทองเสือกมาบ่นอบรมธรรม กระแสเสียงที่ตีกลับสักสี่แสนสี่พันคนซุปเปอร์แมนชักไม่ขำ ไทยภักดีและไอโอร่วมสร้างกรรม คนรู้ทันว่าคนทำสร้างผลงาน จบตอนนินทาน้าเน็กและไอโอ สองพันคน
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี